เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า ยายสายแกเพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้ไม่นาน และไม่แน่ชัดว่าทำไม แกต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เพียงลำพัง ทั้งๆที่ยายสายก็ได้ไปอยู่กับลูกมาตั้งนาน ชาวบ้านที่เห็นยายสายต่างก็พากันเข้าไปถามไถ่และทักทาย เพราะเห็นว่าแกอยู่บ้านคนเดียว แต่ยายสายไม่ค่อยชอบพูดเล่นกับใคร แกชอบเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน เลยทำให้ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าไปหาแกเหมือนกับช่วงแรกๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้น นี่ผู้ใหญ่เกิดเรื่องแล้ว คือว่าหมาบ้านข้ามันตายแปลกๆ มันแปลกยังไงวะไอ้จัน คือว่าหมาที่ตายมันเหมือนถูกอะไรจับกิน และเครื่องในก็หายไปหมดเลย ไหนพาข้าไปดูหน่อยสิ ได้ได้รีบตามข้ามา เมื่อผู้ใหญ่ไปถึงก็เห็นซากหมานอนตายอยู่ แล้วก็เป็นดั่งที่ไอ้จันพูด หมาที่ตายเหมือนถูกอะไรจับกิน และเครื่องในก็ถูกควักออกไปหมด ไอ้จัน เอ็งคิดเห็นอย่างข้าไหม นี่อาจจะเป็นฝีมือของปอบ ลักษณะการตายแบบนี้ มันไม่น่าจะถูกสัตว์ใหญ่จับกินหรอก เอ็งว่าไหม ข้าก็คิดเห็นเป็นเช่นนั้น แต่บ้านของเราไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะ และพวกเราจะทำยังไงต่อล่ะผู้ใหญ่ ก็ยังไม่ต้องทำอะไร พวกเราคอยซุ่มมองดูอยู่ห่างๆ ว่ามันจะเป็นปอบอย่างที่พวกเราคิดกันหรือไม่ และที่สำคัญ อย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้ให้กับใครรู้เป็นอันขาด เดี๋ยวชาวบ้านจะตกใจเอา และถ้าหากมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นปอบจริงๆ เดี๋ยวมันจะไหวตัวทัน ส่วนข้าจะไปบอกพรรคพวกที่ไว้ใจได้เท่านั้น จะได้ช่วยกันจับสังเกต ตกลงตามนั้นผู้ใหญ่ หลังจากคุยกันเสร็จทั้งสองก็แยกย้ายกัน ส่วนน้าจันก็ทำการเก็บซากของหมาที่ตายนำไปฝังดินไว้ และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปนานหลายเดือน สัตว์ตัวเล็กๆที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ ก็ได้ตายกันบ้านละตัวสองตัว เหลือแต่ซากที่ถูกทิ้งไว้ดูต่างหน้า แต่ก็จับไม่ได้ว่ามันเป็นตัวอะไรที่มาจับกิน พวกสัตว์ที่หายไป มันจะหายไปเป็นช่วงๆ ไม่ได้หายทุกวัน นั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านไม่รู้เลยว่ามันจะมาตอนไหน แต่ก็มีชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันต้องเป็นปอบแน่ๆ แต่บางคนก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ปอบ ส่วนคนที่คิดว่ามันเป็นปอบก็สงสัยว่า ตั้งแต่ที่ยายสายเข้ามาอยู่ที่นี่ หมู่บ้านของเราก็เกิดเรื่องขึ้นมาทันที แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่จะเอาเรื่องกับยายสายได้ ในขณะนั้นก็มีชาวบ้านสองคน ได้ไปหายายสายที่บ้าน เพื่อที่จะดูอาการ ของยายสาย ว่าจะมีอะไรผิดปกติหรือไม่ เมื่อไปถึง ก็เห็นยายสายยืนอยู่ที่หน้าบ้าน จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เอ่ยปากถามไปว่า นี่ยายสาย เมื่อคืนแกไปไหนมาหรือเปล่า หรือไปทำอะไรมา เมื่อคืนยายก็นอนอยู่บ้านของยายนั่นแหละ มีอะไรกันหรือถึงได้มาหายาย ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่มาเยี่ยมยายเฉยๆนั่นแหละ เห็นอยู่บ้านคนเดียว กลัวจะเป็นอะไรไป ยายขอบใจพวกเองสองคนนะ ที่เป็นห่วงยาย ยายไม่ได้เป็นอะไรหรอก ยายสบายดี หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินออกมาจากบ้านของยายสาย นี่ไอ้จัน ดูยายสายแกก็เป็นปกติของแก แกคงจะไม่ใช่ปอบหรอก พวกเราคงคิดมากไปเอง ก็จริงอย่างที่เองพูดนั่นแหละ สัตว์เลี้ยงที่ตายไป ก็อาจจะถูกพวกสัตว์กินเนื้อที่ตัวใหญ่กว่า จับกินเป็นอาหารก็ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาไว้ให้พวกเราจับมันได้ก่อน เดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ จนกระทั่งคืนวันหนึ่ง นาคมที่อยู่อีกหมู่บ้านใกล้ๆกับหมู่บ้านนี้ กำลังออกไปหาปลาที่คลองท้ายหมู่บ้าน แล้วก็เดินผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ แกก็เดินของแกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่อยู่ตรงหน้า แกก็รีบแอบซุ่มมองดู ปรากฏว่าเห็นยายคนหนึ่ง กำลังนั่งกินอะไรอยู่ นั่นยายมาจากที่ไหนกัน ทำไมข้าไม่คุ้นหน้าเลย ในขณะที่นาคมกำลังแอบซุ่มมองดู จู่ๆก็มีชาวบ้านสองสามคน กำลังเดินผ่านมาทางนี้ นาคมเห็นดังนั้นจึงรีบส่งสัญญาณมือบอกให้เงียบๆ แล้วค่อยเดินมาทางนี้อย่างเบาๆ มีอะไรวะไอ้คม พวกเอ็งมองดูทางนั้นสิ ยายคนนั้น กำลังนั่งกินเนื้อสัตว์อยู่ ไม่รู้ว่ายายมาจากที่ไหน เป็นปอบหรือไม่ ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นยายสาย พวกเราต้องจับให้ได้ จะได้รู้ว่ามันเป็นยายสายจริงหรือไม่ ในขณะที่ยายคนนั้นกินเสร็จ แกก็รีบเดินออกไปจากตรงนั้นทันที มันกำลังไปแล้ว พวกเราแอบตามมันไป จะได้รู้ว่ามันเป็นใคร น้าคมและชาวบ้านก็พากันแอบตามยายคนนั้นไปอยู่ห่างๆ จนในที่สุด ยายคนนั้นก็ได้เดินเข้าไปในบ้านของยายสาย นั่นมันยายสายจริงๆด้วย ยายสายเป็นปอบ ต้องรีบนำเรื่องนี้ไปบอกให้ผู้ใหญ่รู้ ว่าจะจัดการกับปอบยายสายยังไง ในตอนนั้นนาคมและชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็รีบนำเรื่องไปบอกให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ พวกข้ามีเรื่องสำคัญ เอะอะอะไรกัน พวกเอ็งมีเรื่องอะไร หลังจากนั้นนาคมและชาวบ้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับผู้ใหญ่ได้ฟัง และในตอนนี้ก็เป็นเวลารุ่งเช้าแล้ว ผู้ใหญ่และชาวบ้านก็รีบไปที่บ้านของยายสาย และเมื่อไปถึงผู้ใหญ่ก็ตะโกนเรียกยายสาย ยายสาย ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ พวกข้ารู้หมดแล้วว่าแกเป็นปอบ หรือว่าแกมีอะไรจะแก้ตัวไหม ออกมา ออกมาเถอะยายสาย ผู้ใหญ่และชาวบ้านตะโกนเรียกยายสายอยู่นานสองนาน แต่ดูเหมือนว่ายายสายจะยังไม่ออกมา หรือเพราะแกไม่กล้าออกมากันแน่ และในตอนนั้นลูกของยายสายก็กลับบ้านมาหายายสายพอดี มีอะไรกันผู้ใหญ่ ทำไมถึงพากันมาเยอะขนาดนี้ ก็เมื่อคืน คนของข้าจับได้ว่ายายสายกำลังกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนั่นน่ะสิ ก็เลยแอบตามมาถึงในบ้าน จึงได้รู้ว่ายายสายเป็นปอบยังไงล่ะไอ้หนุ่ม หลังจากที่ทุกคนรู้เรื่องแล้วว่ายายสายเป็นปอบ ลูกของยายสายชื่อว่านนท์ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่า แม่แกชอบกินเนื้อสัตว์ดิบๆ แกชอบขโมยกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ครั้งหนึ่งเคยพาแม่ไปหาหมอแล้ว แต่ก็ไม่สามารถรักษาอาการของแกได้ หลังจากนั้นมา ผมก็ได้ซื้อซอยจุเนื้อสัตว์ ตับ และเครื่องใน มาให้แม่กินเกือบทุกวัน หากวันไหนไม่ได้กิน แกก็จะทนไม่ไหว บางทีก็จะแอบไปขโมยกินสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงไว้ นานวันเข้า ผมก็กลัวว่าแม่จะถูกชาวบ้านจับได้ และก็ถูกทำร้าย ก็ได้พาแม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ และที่มาอยู่ที่นี่ ผมก็จะให้แม่ไปซื้อซอยจุกินแทน ซึ่งผมก็ได้นำเงินมา เอาไว้ให้แม่ไปซื้อซอยจุมากิน แต่ไม่คิดเลยว่าแม่จะไม่ไปซื้อ และไม่คิดว่าแม่จะไปขโมยกินสัตว์เลี้ยงของคนอื่นอีก ยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ผมก็ขอโทษแทนคุณแม่ด้วย และหากจะเรียกค่าเสียหายยังไง ผมจะจ่ายให้ทันที แต่ขออย่าทำอะไรแม่ผมเลย หลังจากที่นนท์เล่าเสร็จ นนท์ก็พาแม่ออกมาจากในบ้าน เมื่อชาวบ้านเห็นก็เกิดความสงสาร เพราะถ้าหากไล่แกออกไปแล้ว แกจะไปอยู่ที่ไหน ชาวบ้านจึงบอกกับยายสายว่า ถ้าหากอยากอยู่ที่นี่ ก็ห้ามไปขโมยกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ห้ามไปยุ่งกับใครเด็ดขาด และต้องซื้อซอยจุกินแทน หลังจากนั้นยายสาย แกก็รับปากทันที ได้ได้ ต่อไป ยายจะไม่ขโมยกินอีกแล้ว ยายจะซื้อซอยจุกินแทน หลังจากนั้นชาวบ้านก็พากันแยกย้ายกลับไปบ้านใครบ้านมัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านได้เรียกกันว่า ปอบกินซอยจุ และก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ทั้งคนและปอบอยู่เรื่อยมา และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกันด้วยนะครับ